ก็ทุกคนครับผมเนี่ยพาท่านมาส่งที่ผมเนี่ยเคยขังไอ้โจรคนนั้นไว้นะ นี่ดู ท่านเนี่ยก็กำลังนั่งสมาธิ แล้วก็ตั้งสตินะ เพราะว่าท่านเนี่ยได้เสียพลังงานไปเยอะมาก ก็ท่านได้นั่งสมาธิอยู่เลย ก็ตรงนู้นนะเป็นถุงที่ผมเนี่ยใส่เสื้อ แล้วก็พวกผ้าเสื้อผ้าเนี่ยมาให้ท่านนะ ก็ได้เก็บไปตรงนั้นเลย ท่านเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนะครับ ท่านเนี่ยเหมือนมีคนเนี่ยตะโกนเรียกอะไรไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเบาๆนะเพราะท่านเนี่ยกำลังนั่งสมาธิอยู่ ท่านเหมือนว่ามีคนตะโกนเรียกอยู่หน้าถ้ำนะ หน้าประตูทางเข้า แล้วท่านเนี่ยออกมาปุ๊บอะโดนเหมือนทุบตีแล้วก็เอาสายสิญจน์เนี่ยพันเต็มตัวเลย แล้วสายสิญจน์นั้นนะที่ผมเนี่ยได้ตัดไปคือแบบมันเนี่ยมีอาคมอะไรไม่รู้อยู่ทำให้ท่านเนี่ยหมดฤทธิ์แล้วก็ไม่มีแรงที่จะสู้เลยนะนี่ก็ท่านได้นั่งสมาธิ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรอให้ท่านเนี่ยนั่งสมาธิให้เสร็จเลย แล้วก็หาพวกผลไม้พวกอะไรเนี่ยมาให้ท่านกิน นี่นะ ท่านบอกว่าให้มารอด้านนอกก่อน เนื่องจากท่านเนี่ยได้ตั้งสมาธินะ ก็อย่าทำให้เสียงเนี่ยมันเข้าไปข้างใน เราก็จะดูไกลๆนะทุกคน ใช่ไหม ก็ผมเนี่ยจะให้ท่านเนี่ยพักที่นี่ไปก่อนนะ แต่ก็จะไม่ล็อกประตูอะไรทั้งนั้น ให้ท่านเนี่ยออกไปไหนก็ออกไปได้ แล้วก็จะเก็บมีดไว้ท่านเนี่ยป้องกันตัวไว้ด้วย เผื่อมีใครที่แบบไม่รู้จักเนี่ยจ้องจะมาทำร้ายอีก หรือไอหมอผีที่ได้จับท่านไปเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายนะ ก็ต้องเก็บไว้ เพราะว่าตอนที่ผมเดินลงมาเนี่ยคือมันเนี่ยได้เหมือนว่ามีคนเนี่ยแกะรอยตามมา เสียงอะไรไม่รู้นะ เลยทุกคน เราก็จะดูท่านนั่งสมาธิกัน แต่เราต้องเงียบๆนะ ใช่ไหม ก็ไอ้โจรคนนั้นนะครับ เหมือนมันเนี่ยโดนขังอยู่นะ มันโดนขังอยู่ข้างใน เมืองลับแลเลย แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไรท่านมากละ เพราะว่ามันเนี่ยประพฤติตัวดีนะ ท่านเนี่ยก็บอกว่าอาจจะปล่อยมัน นี่ขอให้ท่านเนี่ยได้นั่งสมาธิไป แล้วต้องมีแบบว่าพวกยากันยุงอะไรด้วยนะ เพราะว่ายุงเยอะมาก แต่ท่านเนี่ยนั่งนิ่งมากเลยนะ ดูทุกคน นั่งนิ่งจริงๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูกันด้านนั้นเลย ด้านข้างนะ นี่นะท่านก็นั่งอยู่เลย ไม่รู้ว่าปิดได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคนมาเนี่ย มันจะเป็นอันตรายกับท่านนะ ต้องเอาตรงเนี้ยปิดไปให้มิดเลยนะทุกคน จะได้ไม่มีคนเห็นด้วย ให้ท่านเนี่ยได้นั่งสมาธิแล้วก็ได้พักผ่อนไป แล้วก็นำพวกผลไม้เนี่ยมาให้ท่านกิน บอกเลยว่า ท่านเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะ ป่านี้ไม่รู้ว่าพวกลูกท่านเนี่ยจะคิดยังไงมั่ง เพราะว่าท่านเนี่ยได้หายไปทั้งคืนแล้ว ไม่รู้ว่าจะออกตามหาหรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปบอก พวกนักรบคนเมืองลับแลนะ ก็ท่านบอกว่าต้องระวังตัวด้วย เพราะว่านักรบคนเมืองลับแลเนี่ยไม่ค่อยจะฟังใครเท่าไหร่ ผมเนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือนักรบคนเมืองลับแลเนี่ยไม่ฟังผมเลยนะ ที่ผมเนี่ยไปหาท่านรอบนั้นนะ เหมือนว่าจะไล่ผมตลอดเลย ก็รอบนี้ก็เจอท่านละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำพวกพระไตรจีวรเนี่ยมาให้ท่านอีกนะ ก็วันนี้กะว่าเอาเทียนมาเลย ท่านก็บอกว่าพอดีเลยนะ ท่านเนี่ยต้องการเทียนพอดีเลย เพราะว่าต้องนั่งสมาธิ ก็เสียงมันไม่เข้าไปถึงข้างในนะทุกคน เดี๋ยวท่านนั่งเสร็จเนี่ยผมก็จะเดินทางเข้าไปข้างในกับท่าน แล้วก็ขอไปถามอะไรอีกนิดหน่อย แล้วก็ต้องนำพวกไปซื้อผลไม้อะไรมาให้ท่านกินอีก พวกน้ำพวกผลไม้นะ คือแบบเงียบมาก ผมก็ขอท่านถ่ายนะ คือท่านเนี่ยก็บอกว่าถ่ายได้ แต่ถ่ายด้านนอกอะทุกคน ผมก็ขอท่านถ่ายละ เพราะว่าท่านเนี่ยต้องการสมาธิมาก แต่พูดได้นะ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันไม่เข้าไปถึงด้านในนะ ก็ท่านบอกว่าไม่ได้ยิน ก็ท่านก็เลยนั่งสมาธิเลย เมื่อกี้ท่านก็สวดมนต์นะ สวดมนต์แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างเลยที่ผมเห็นนะ ท่านเนี่ยนั่งสมาธินิ่งมาก ดูดินั่งได้นานเลยนะ เป็น10 นาทีอะ10 กว่านาทีคือแบบเป็นผมเนี่ยนั่งไม่ไหวแล้วนะ แล้วดูมือท่าน คือตรงนี้นะผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะ ถ้าไม่มีคนไอหมอผีคนนั้นตามมาเนี่ยปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยเคยเอาไอ้โจรที่ไปขโมยทองเนี่ยมาขังอยู่รอบหนึ่งนะ แต่ท่านเนี่ยผมก็จะปล่อยตามปกติเลย ประตูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะไปไหนหรือเปล่า เพราะว่าผมก็บอกว่าถ้าไปไหนเนี่ย เดี๋ยวท่านเนี่ยก็จะบอกผมนะ ให้ท่านเนี่ยได้หายดีก่อน เพราะว่าท่านเนี่ยไม่มีแรงที่จะเข้าประตูเลยนะ เมื่อกี้คือแบบท่านแบบหมดแรงเลย ไม่มีแรงที่จะเข้าประตูเลย เอาละเอ้ย เหมือนท่านจะเสร็จแล้วนะ ท่านทำอะไรอะ
ดีครับ
เสียงเบามากเลยนะ เสร็จแล้วเหรอครับท่าน เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปข้างในกันเลยทุกคน เหมือนว่าท่านเนี่ยจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปคุยแล้วก็ออกไปซื้อผลไม้ท่านกินกัน เพราะว่าระยะทางเนี่ยไกลเหมือนกันนะ ผมกว่าจะลงมาถึงข้างล่างเนี่ยคือแบบนานมาก ต้องคอยพยุงท่านมาเนี่ยคือแบบไกลเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเข้าไปคุยกับท่านกัน ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปซื้อขนมผลไม้ท่านนะครับ ก็ทุกคนดูเทียนนะดับได้เลยไหมครับเนี่ย ไม่ได้นะ ก็ท่านต้อง ปล่อยเทียนนี้ก่อนโดน เหมือนว่าท่านเนี่ยจะโดนไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ยจับแล้วก็มาใส่สิญก็เหมือนเนอะทองหยอ เหมือนว่าจะโดนตีนะที่ผมแบกท่านมาเนี่ยคือแบบโดนตีตรงหลังนะ แล้วก็ท่านก็ไม่มีแรงที่จะสู้มาละ เพราะว่าโดนสายสิญจน์เนี่ยพันเต็มตัวเลย แล้วก็ฤทธิ์ท่านเนี่ยก็เหมือนว่าจะหมดไปนะทุกคน คือแบบน่าเหลือเชื่อมากเลยนะไอ้หมอผีคนเนี้ยผมว่ามันเนี่ยน่าจะมี อะไรที่แบบว่าร้ายแรงยิ่งกว่านี้อีก ขนาดท่านเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยว ให้ท่านเนี่ยได้พักแล้วก็จะออกไปหาอะไรให้ท่านกินกัน ผมว่าตรงเนี้ยก็น่าจะปลอดภัยมากๆแหละ เนื่องจากเนี่ยมันก็ปิดมิดชิดนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองปิดกระจกบานนี้ดูว่าจะได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้นะ เพราะว่า มันไม่มีแบบว่าลูกบิดที่จะหมุนได้นะ เดี๋ยวลองปิดนะ โอเค ปิดได้แล้วทุกคน ก็ เดี๋ยว มันจะได้แบบว่ามิดชิดนะ ทำให้คนด้านนอกเนี่ยมองไม่เห็นนะ แต่ผมต้องบอกท่าน เดี๋ยวต้องปิดเทียนนะครับท่าน ต้องดับเทียนนะ เพราะว่าแสงไฟเนี่ยมันจะทำให้เห็นนะ เบอร์มือเผลอ ต้องดับนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาไม้กวาดเอาอะไรเนี่ยมาทำความสะอาดให้หมดเลย ให้ท่านเนี่ยได้นอนพักแล้วก็ให้มีแรง เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำไปส่งท่านนะ พาท่านเนี่ยไปส่ง ไม่รู้ว่าลูกท่านเนี่ยจะออกตามหาหรือเปล่า แต่ระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ยผมจะบอกทุกคนเลยนะ ตอนที่แบกท่านมาเนี่ยเหมือนมีเสียงคนเดินตามเลย ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ยมันหายตัวได้หรือเปล่า
เออ เออลงมือสิอ่ะอยู่เดิน อืม
ตายด้วยนะ
โอเคเออโกเนอโอเกอเลยเนอ
เหมือนว่าไอ้หมอผีคนนี้มาตะโกนเรียกท่านตรงหน้าทางเข้านะ ท่านก็คิดว่าพวกผมเนี่ยมาหาก็เลยออกไปแต่โดนเนี่ยโดนทำลายนะทุกคน
เออ เดี๋ยวละเดี๋ยวจะละใครนะ เออทางยา
อ๋อ มาจากด้านหลังตีตรงด้านหลังนะทุกคนแล้วก็เอาสายสิญจน์เนี่ยพัน ทำให้ท่านเนี่ยแบบไม่มีแรงสายสิญจน์นั้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรสักอย่าง น่าจะมีอาคมนะที่ทำได้ขนาดเนี้ย ก็ผมคิดไว้ว่าเดี๋ยว ก็น่าจะต้องเดินทางกลับแล้วให้ท่านเนี่ยได้นอนพักไป เดี๋ยว จะลองไปตรงองค์พระนะว่าจะเจอพวกลูกเขาเนี่ยออกตามหาหรือเปล่า ไปกันทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปแล้ว
เดี๋ยวละ
ทันนะทุกคน
จับลาจับลา
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง เดินทาง ไปหา ลูกท่านนะเพราะว่าคิดไว้แล้วว่าลูกท่านเนี่ยอาจจะออกตามหาหรือเปล่า ไป ออกไปด้านนอกกันทุกคน ก็เดี๋ยว เหมือนว่าท่านเนี่ยจะนอนพักนะ นี่นอนพักแบบให้มีแรง เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปปิดประตูให้ท่านนะ นี่เลย เหมือนว่าท่านเนี่ยจะนอนพักนะเราก็ จะไม่ไปรบกวนท่านให้ท่านเนี่ยได้นอนพักไป ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางไปตรงที่มีองค์พระนะเผื่อลูกท่านเนี่ยออกตามหานะเพราะว่าท่านเนี่ยเคยหายไปอยู่ครั้งหนึ่งที่เข้าประตูไม่ได้ลูกท่านเนี่ยออกตามหากันเยอะเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมเนี่ยไปละเดิน ไปตรงองค์พระดีกว่า ว่าจะเจอลูกท่านหรือเปล่า ท่านก็วานให้ผมเนี่ยไปดูหน่อยนะ อาจจะเจอ นักรบเมืองโบราณเนี่ยออกมาก็ได้ เพราะว่าท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านเมืองลับแลเลย ให้ท่านเนี่ยนอนพักไป เดี๋ยวจะไปปิดประตูตรงนู้นอีกทีหนึ่ง แป๊บ ก็เมื่อกี้นะผมเนี่ย ได้วิ่งขึ้นไปนะ ไปดูว่าเจอหรือเปล่า แต่คือไม่เจอใครเลยนะ ผมก็รีบขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย ตอนนี้ผมเนี่ยก็เดินลงมาละ เดี๋ยวก็น่าจะเดินทางกลับไปบอกท่านก่อนว่าเราเนี่ยไม่เจอ ผมเนี่ยไม่เจอลูกของท่านออกมาตามหา หรือนักรบเมืองลับแลนะ ไม่เจอออกมาตามหา ก็รอให้ท่านเนี่ยได้มีแรงได้กินผลไม้เนี่ย แล้วก็ท่านเนี่ยอาจจะมีแรงเข้าไปในเมืองได้นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางไปหาผลไม้ หาอะไรให้ท่านกินก่อน เพราะว่าผมเนี่ยก็มานานละ โอเค เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะ เหนื่อยมากทุกคนดู เหงื่อท่วมเต็มตัวเลยอะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลย เผื่อผมเนี่ยจะอัปเดตอาการของท่านไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องเผื่อๆผมเนี่ยมานอนกับท่าน มาเฝ้าท่านนะ กลัวอันตรายเนี่ยมันจะมาถึงท่านนะ แล้วก็ระหว่างทางที่ผมเนี่ยเดินทางกลับนะ ผมเนี่ยก็จะฝากมีดไว้กับท่าน จะได้ป้องกันตัวได้ โอเค ขอตัวกลับก่อน แล้วก็ไปซื้อผลไม้ให้ท่านกินก่อนนะ จะไปบอกท่านว่ายังไม่มีคนออกมาตามหาท่านเลย ไปกันนะทุกคน